ระวังระวังจะเหยียบรองเท้าพระนะครับ พระท่านรอรองเท้าอยู่
ตั้งแถวให้สวยงามด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ ตั้งแถวให้สวยงามด้วยนะครับ ในการประชุมเพลิง ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เรามาส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อฉลอง อยู่เจริญ ขึ้นสู่สวงสวรรค์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วม นะครับในงานประชุมเพลิง ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอขอบคุณมากๆ บรรดาบุตร พี่ๆน้องๆและหลาน ต้องขอขอบพระคุณ สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมหนึ่งสิ่งใด ขาดตกบกพร่องลงไป ซึ่งในนามเจ้าภาพของเรา ยังไงก็ต้องขออภัยเป็นอย่าง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอขอบคุณมากๆ ในนามเจ้าภาพของเรา ต้องขอขอบพระคุณ สำหรับยังไงก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆตั้งแถวให้สวยด้วยนะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอขอบคุณมากๆ ที่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบ นะครับทางเจ้าภาพบอกว่า ไม่มีการเวียนนะครับ เดี๋ยวข้าวจะไม่พอ เดี๋ยวคนข้างหลังจะไม่พอนะครับ ไม่มีการเวียนนะครับ